สวัสดีครับพรฟ้าง
สวัสดีค่ะทุกท่าน
อ่าข้าวฟ่างไปไหน
เราฟังกับสกู
ข้าวฟ่างไปโรงเรียนครับ ไป
โอเค
อากาศเย็นนะคะ ฝนลงเม็ดด้วยนะคะ
Look at this baby.
แหมมนุษยสัมพันธ์ดีเหลือเกินทักทายเขาไปทั่วหมด
Yeah.
โอเค ไปเดินเลยลูกไป เดิน
Another one? Oh.
เดินอะไรมามีชนตูดแล้วนะ
Wait for the
มือ มือจะสั่นหน่อยฮะ
another bin.
ครับลูก เข็นรถ ด้วย
Another bin over there.
อะไร ไหนหันมาได้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
I see the bin.
เพ หนูถอยสิ เดี๋ยวมามีชนขาหนูนะ เอารถมองรถก่อนที่ข้ามถนนน่ะ ดูรถซ้ายฝาก่อน นี่ไม่ใช่อยู่ๆหนูก็ลงไปมา เดินเดินไป หนูต้องมองรถด้วยก่อนดิไม่ใช่เดินเฉยๆเลย อันนี้ถนนหมู่บ้านนะ เออ
You come here.
เออไอถ่ายคลิปสิ ฝากกดไลค์ดิ ฝากกดไลค์ subscribe ให้เขาฟังด้วยครับ ขอบคุณครับ ไปเดิน หนูดูรถด้วยออกถนนนะ หนูอย่าเพิ่งลงถนน หนูต้องมองรถก่อนไม่ใช่
ถ่ายคลิปเหรอ
ใครหมอมิถ่ายคลิปไปลูกไปเร็ว รถมารถมา เดินตรงไปสิ ไม่มีรถไปได้ รอหมอมีด้วยสิคุย ขอโทษนะครับพูดคำหยาบ <laughs> อ้าว ดูน้องสิน้อง ฟังดูน้องดิน้องก็จะ โอ้ยขอโทษนะคะเหลือเข็นรถเข็นลมมันปลิวอะ
ดูถ่ายคลิปเหรอ
ใช่เดินไปเลยลูก
เออ
ถ่ายคลิปเนี่ยเดินไปโรงเรียน แบบมีบอกหนูสามรอบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตบชักเลยพูดมาก น้องเขาฟังจำทางไปโรงเรียนได้ค่ะ <laughs> เวลาเข้าห้องต้อง ต้องมั่นใจก่อนว่าน้องเขาฟังเข้าห้องเพราะน้องเขาฟังกลับบ้านเองได้นะ เพราะเขาจำทางได้ตลอด ต้องดูว่านางเข้าห้องแล้ว เอาดูดิคนเนี้ย ดูน้องดิเดี๋ยวเปียกฝน เขาฟังหนูก็ถอยมามีสิรถ เดิน เดินไปจะมีสุสานใช่ปะ สุเป็นเป็นสุสาน ดูนะคะ สุสานอันนี้มาในวัดนะคะ เดินเข้ามาในวัดนะ ในโบสถ์นะ ต่างประเทศเขาเรียกในโบสถ์ใช่ปะ มีสุสานสองข้างฝั่งนะคะตอนนี้ปังแพงกั้นเดี๋ยวตรงนู้นมันจะมีให้เห็นนะ เอาเดินไปสิครับลูกสายหน่อยนะคะ เข็นรถด้วยค่ะ ข้าวฟ่าง you on my way please move please เออหนูถอยเอามิสิ เดี๋ยวรถชนขาหนูหนูก็มาร้อง สุสานนะคะสอง ข้างทางโอ้น่ะเห็นไหมหมามีชนแล้วเห็นไหม ก็มาเดินทางนี้สิเดินหลบหมามีสิ เอาใส่ หยิบรองเท้ามาหมามีใส่ให้ ยกขาขึ้นเดินขาเดียวยกขาขึ้นเออเดินมา เดี๋ยวฟ้องนะ เอารองเท้ามา ใส่ ใส่ยัง เดี๋ยวเดินนี่นี่ดิเดินเนี่ยสองข้างทางมันเป็นสุสานนะคะ ไป เดินดีๆเดี๋ยวล้มมาลูก อ่าเดี๋ยวหนู say bye bye ด้วยนะฟาง say bye bye ก่อนครับลูก อ่า ส่งจูบด้วย เออ